อุ๊ยยังไง แจ็คกี้ลงรูปฟีลแฟนกับปออรรณพ ทำคนแห่ลุ้นตอบเม้นรัวจนว้าวุ่นเลย เป็นสาวสวยพราวเสน่ห์สำหรับนักแสดงสาวแจ็คกี้ แถมยังโสดและมีเคมีสาธารณะจนแฟนๆต่างเชียร์ให้เจ้าตัวนั้นมีรักเร็วๆ ล่าสุดวันที่ 27 กันยายน 2566 แจ็คกี้ก็เพิ่งจะออกมาโพสต์รูปภาพที่ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนักร้องหนุ่ม ปออรรณพ พร้อมกับโพสต์รูปภาพฟีลแฟนนั่งซบกันสุดแนบชิดลงในอินสตาแกรมโดยแจ็คกี้ได้ลงแคปชั่นด้วยว่า หนีกันไม่พ้นมีอยู่จริงจ้ะ มีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ ไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะหนู เตรียมไว้แล้ว แค่รอนิดเดียว โอ้ยเอ็นดู ขณะที่ปอก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ลงแบบนี้พี่ก็ว่าวุ่นนะ ซึ่งแจ็คกี้ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ว้าวุ่นจ้ะหนู พัก งานนี้ทำเอาทั้งเพื่อนๆดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ว่าอะไรยังไง หรือคู่นี้จะมี something กัน บางรายยังบอกว่าลงแบบนี้แฟนแน่นอน ขอให้ผีผลักไม่ติดถ้าคู่นี้จะเป็นแฟนกัน ซึ่งสาวแจ็คกี้ก็ได้รีบไล่เข้ามาตอบกับคอมเมนต์รัวๆว่า โอ้ยไหว้พระก่อน ปอน่าจะติดค่ะพี่ ส่วนคู่นี้จะลุ้นขึ้นไหม ก็ต้องมารอจับตากันต่อไปแล้วล่ะค่ะ